หัวใจร้อยใบรัก เขียนและอ่านโดย ไข่มุกราตรี บทที่สิบเจ็ด ปัญญาภายืนหอบอยู่ต่อหน้าราม หลังเขาออกมาจากห้องผู้โดยสาร คู่รักที่เพิ่งได้พบหน้ากันยืนนิ่ง มองอีกฝ่ายอย่างไม่เชื่อสายตาตัวเอง คนทักก่อนคือปัญญาภา เธอยิ้มน้ำตารื้นเอ่ยว่า ยินดีต้อนรับสู่บ้านของปันค่ะพี่ราม สองร่างโผเข้าหากันอย่างโหยหา รามกอดหญิงสาวไว้แน่นโดยไม่พูดอะไรอยู่นาน ได้ยินคนตัวเล็กถามว่า เดินทางเหนื่อยไหมคะ เขาตื้นตันใจจนพูดไม่ออก ได้แต่กอดเธอให้หายคิดถึง พี่คิดถึงปันมาก ปันสบายดีไหม ปันก็คิดถึงพี่มากค่ะ เลยไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ระหว่างนั้นชายหนุ่มเบิกตากว้าง มองหนุ่มน้อยที่ยืนอยู่ด้านหลังปัญญาภา รู้ทันทีว่านั่นคือน้องชายของเธอ เขาผละตัวออกจากปัญญาภา มองสองพี่น้องสลับกัน นี่ปรัดค่ะพี่ราม น้องชายของปันเอง ปรัดยิ้มให้คนรักของพี่สาวอย่างเป็นมิตร ขณะยิ้มก็ยังเหมือนกัน รามคิดจากนั้นยื่นมือไปทักทาย ยินดีที่ได้รู้จักครับพี่ราม ปรัดรีบจับมือทักทายอย่างกระตือรือร้น ยินดีที่ได้เจอกันนะปรัด ปรัดบอกว่าอยากเจอพี่ก็เลยอาสาขับรถให้ เขาขับรถเก่งกว่าปันมาก รามมองท่าทางสดใสยามแกล้งน้องชายของหญิงสาว จากนั้นจึงหันกลับไปยิ้มให้ปราด พี่ไม่ทำธุรกิจขาดทุนนะ ผมน่ะ ปรัดว่าเสียงดังนิดหน่อย กลัวไม่ได้โอกาสหาประสบการณ์จากราม รู้เรื่องของปันทุกเรื่องเลย เขาเข้าใจความหมายของรามจึงตอบไปอย่างนั้น เดี๋ยวเถอะ เมื่อเห็นสายตาคาดโทษจากปัญญาภา สองหนุ่มก็หัวเราะเบาๆพร้อมกัน เราไปกันเถอะครับ เดี๋ยวค่อยคุยกันในรถ ปรัดเอ่ยขึ้นพร้อมเสนอช่วยรามถือกระเป๋าเดินทาง ว่าที่พี่เขยก็ไม่ปฏิเสธน้ำใจของเขา รามมีเวลาห้าวันสี่คืนที่จะอยู่กับปัญญาภา สองคืนแรกพักบ้านของเธอ จากนั้นจึงจะไปพักโรงแรมในตัวเมือง เพื่อชื่นชมสิ่งใหม่ๆกับหญิงสาวสองคน เมื่อกี้ทำไมปันถึงวิ่งหอบมาเลย รามถามขณะเดินออกจากอาคารสนามบิน ตอนเขาออกมาจากห้องผู้โดยสารยืนรอปัญญาภาอยู่สองนาที เขาคิดว่าคนอย่างเธอน่าจะมารอก่อน ปัญญาภาเงยหน้ามองคนช่างสงสัย แก้มแดงขึ้นทีละนิด ไปเข้าห้องน้ำมาค่ะ เธอก้มหน้าตอบ ปันไปแต่งหน้ามาใหม่ครับ คนเดินลากกระเป๋าอยู่ข้างหน้าหันมาบอก จริงเหรอ รามถามแล้วยิ้มกว้าง ปัญญาภาไม่ตอบมองไปทางอื่นเพื่อหลบหน้าเขา สักพักก็จับมือรามเดินไปที่รถเงียบๆ ลักนอนเอกเขนกในห้องนั่งเล่นดูทีวีอย่างสบายอารมณ์ วันนี้เขาหยุดพักผ่อนจากรายงานทั้งหลาย ชายหนุ่มกดรีโมททีวีเปลี่ยนช่องไปเรื่อยๆ พร้อมหยิบขนมเข้าปากไปด้วย วันนี้ไม่ไปไหนหรอจ๊ะ มารดาเดินเข้ามาในห้อง เอ่ยถามแล้วตรงมานั่งโซฟาตัวเดียวกับลูกชาย ลักขยับที่ให้ผู้เป็นแม่นั่งด้วย ไม่ไปครับ กลัวคุณแม่จะเหงาก็เลยจะอยู่บ้านทั้งวัน คุณลักษิมามองลูกชายคนเล็กอย่างไม่ค่อยเชื่อ แต่ก็จริงอย่างที่ว่าหากเขาไม่อยู่บ้านนางก็ต้องอยู่คนเดียว พี่รามติดต่อมาหรือยัง ยังครับ สีหน้าคุณลักษิมากังวล นี่ไม่ถึงเวลาเครื่องบินลงแล้วหรือ ลักยิ้มเมื่อสามารถแกล้งคุณแม่สำเร็จ แต่ปันส่งข้อความมาบอกว่าพี่รามถึงแล้วกำลังกลับบ้านกันครับ จึงโดนฟาดไปตามระเบียบเพราะฟังเสียงบ่นของผู้เป็นแม่ เจ้าตัวยังไม่สำนึกหาข้ออ้างอีกว่า ก็คุณแม่ถามถึงพี่รามไม่ได้ถามถึงปัน แถมยังไม่รู้จักเช็คมือถือตัวเองด้วย ไม่ต้องมาพูดดีเลย ใครล่ะอยากกินเมนูยากๆ แม่เลยต้องยุ่งอยู่ในครัว ลักทำหน้าทะเลนลุกขึ้นมากอดมารดา ขอบคุณครับคุณแม่ คุณลักษิมากอดลูกชายหัวแก้วหัวแหวนไว้ด้วยความหมั่นเคี้ยว ตบหลังเขาเบาๆหลายที แล้วหนูนุชล่ะไม่เห็นมาบ้านเรานานแล้วนะ นางถามเมื่อลูกชายกลับไปนั่งดีๆแล้ว คุณแม่นุชกำลังพาไปคลายเครียดที่ทะเลครับ แทบจะกลายเป็นกิจวัตรของคุณลักษิมาไปแล้ว กับการนั่งฟังลูกชายแต่ละคนเล่าเรื่องคนรัก นุชบอกว่าชวนคุณพ่อไปด้วย เขากำลังวางแผนให้พ่อแม่คืนดีกันอยู่ครับ งั้นเหรอจ๊ะ หนูนุชนี่พยายามดีจังเลยนะ นางว่าเอ็นดูนุชนภา แต่พ่อแม่หนูนุชเขาคงจะชินกันแล้วละมั้ง กลัวกลับไปแล้วจะแย่กว่าเดิม แม่หนูนุชบอกแม่อย่างนั้น แล้วอย่างนี้ถ้าพ่อกับแม่ทะเลาะกัน ลักจะพยายามทำให้เราคืนดีกันไหม ลักเอียงศีรษะยิ้มยิ้ม เขานึกภาพนั้นไม่ออก ผมว่าคุณแม่กับคุณพ่อคงจะคืนดีกันก่อนที่ลูกๆจะรู้ว่าทะเลาะกันอีกครับ ช่างพูดจริง คุณลักษิมาหัวเราะ ยื่นมือไปลูบแก้มลักเบาๆ คุณแม่ช่วยบอกเคล็ดลับผมหน่อยสิครับ โชคดีที่บ้านเราไม่มีปัญหาเรื่องเงิน ลักมองมารดาอย่างไม่เข้าใจ เคยได้ยินแต่ว่าเงินทองของนอกกายเกี่ยวอะไรกับความรัก สำหรับความรักอาจจะไม่จำเป็น แต่มันจำเป็นสำหรับชีวิตคู่ ลักพยักหน้าเข้าใจ แล้วแม่ก็โชคดีที่เจอคุณพ่อที่รักแม่จริงๆ เขาไม่เจ้าชู้ด้วย จากนั้นก็โชคดีมีลูกชายน่ารักสองคนไงจ๊ะ ไม่พูดเปล่าแต่บีบแก้มลูกรักไปด้วย ลักยังมึนงงถอนหายใจใหญ่ คุณแม่ครับ ชายหนุ่มลากเสียงยาว เขายังไม่ได้คำตอบที่แท้จริงเลย การเอาใจใส่ความรู้สึกของกันและกันไงจ๊ะ เขาฟังแล้วพยักหน้าเห็นด้วย พวกท่านใส่ใจความรู้สึกของกันมากจริงๆ ตอนนั้นแม่ไม่ชอบคุณพ่อเลยนะ เพราะเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกับยายลิตา ตอนนี้คุณแม่กับคุณอาก็ยังไม่ถูกกัน ชายหนุ่มพูดแล้วยิ้มหน่อยๆ ก็ยายนั่นชอบดูถูกแม่ ขี้อิจฉาที่สุด ตอนนี้ลูกสาวก็ยังมาวุ่นวายกับพี่รามอีก จะจองเวรแม่ไปถึงไหน ถึงสายเลือดจะห่างกันไปแล้วก็ยังถือว่าเป็นญาติใกล้ชิด ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ คุณแม่น่ากลัวจังครับ ลักแซวที่อยู่ๆมารดาของขึ้น จึงช่วยพูดให้นางสบายใจ แต่ไม่ต้องห่วงหรอกครับ สะใภ้คนโตของคุณแม่เป็นใครก็รู้อยู่แล้วนี่นา คุณแม่รู้ไหมครับ ผมกับนุชคุยกันว่าสักวันเราจะเป็นเหมือนคุณพ่อคุณแม่ให้ได้ ลักษณ์ไม่อยากให้ผู้เป็นแม่หงุดหงิดจึงเอ่ยความในใจของตนให้นางฟัง คุณลักษิมามองลูกชายคนเล็กอย่างซึ้งใจ ยกมือขึ้นลูบแก้มเขา แม่เชื่อว่าลักจะทำได้ดีกว่าอีกจ้ะ ในแบบของลักเอง ไม่รู้ป่านนี้พี่รามเป็นยังไงบ้างนะ บิดามารดาของปัญญาภาต้อนรับรามอย่างอบอุ่น พวกท่านมายืนรอหน้าบ้านตั้งแต่ที่รถวิ่งเข้ามา พอลงจากรถแล้วปัญญาภาก็พารามเข้าไปทักทาย ผู้สูงวัยยิ้มให้เขาบอกให้ทำตัวตามสบาย ชายหนุ่มเข้าไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องของปราด ภายในห้องนอกจากเฟอร์นิเจอร์แล้ว พวกผ้าปูที่นอนกับหมอนผ้าห่มล้วนถูกเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด แถมยังมีแก้วใส่ดอกไม้วางบนโต๊ะหัวเตียงด้วย รามคิดว่าเป็นปัญญาภาที่นำดอกไม้มาไว้ให้ ข้างใต้แก้วนั้นมีการ์ดแผ่นหนึ่งถูกทับไว้ รามหยิบขึ้นมาดู ลายมือหญิงสาวเขียนข้อความว่า ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวของเราค่ะ ปัน หลังข้อความตามมาด้วยหัวใจดวงเล็กๆหนึ่งดวง รอยยิ้มของแขกพิเศษปรากฏบนริมฝีปาก เขาเก็บการ์ดไว้ในกระเป๋าเดินทางด้วยความอบอุ่นหัวใจ พี่รามคะ มาทานข้าวกันค่ะ ปัญญาพามาตามรามไปทานข้าว เขาแปลกใจที่หญิงสาวเป็นฝ่ายเข้ามาจับมือก่อน หรือเพราะเป็นบ้านของเธอถึงได้ไม่เขิน อะไรเหรอคะ ปัญญาภาถามเพราะเห็นรามมองตนไม่วางตา พี่แค่นึกถึงเมื่อก่อนว่าปันอายพี่แค่ไหน แต่ดูตอนนี้สิ พี่ต่างหากที่เป็นฝ่ายอาย พอเขาพูดเธอก็อายขึ้นมาทันที ที่จริงปันตื่นเต้นมากเลยค่ะ แต่ปันอยากให้พี่มีความสุข เราไม่ค่อยมีเวลาอยู่ด้วยกันเหมือนคู่อื่นเลย จะมัวอายอยู่ได้ยังไง ปัญญาภาตอบชายหนุ่มด้วยเหตุผลเพียงครึ่งเดียว รามแค่ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้คนรักของเขา โทรไปขอคำปรึกษาจากเพื่อนๆมาแล้ว ทุกคนบอกให้เธอมั่นหน้าเข้าไว้ ที่สำคัญหากเขินอายให้คนในบ้านเห็น พวกเขาจะยิ่งล้อเลียนเธอนะสิ ขอบใจนะ มือรามยกขึ้นจับศีรษะหญิงสาว เขารู้สึกร้อนเผาที่ดวงตา นานแล้วที่ได้แต่โทรคุยกัน ไม่สามารถสัมผัสร่างกายอีกฝ่ายได้ ความรู้สึกบางอย่างก็ไม่สามารถส่งผ่านคำพูด แม้มีเวลาไม่มากแต่ก็คุ้มค่าที่ได้พบ คุณแม่ฝากมาให้ครับ รามยื่นถุงของฝากให้มารดาปัญญาภา คุณสิรินเปิดดูแล้วร้องตกใจ ของข้างในมีตั้งแต่ชาดอกกุหลาบ เครื่องหอมต่างๆ ชุดถ้วยชาเซรามิกลวดลายวิจิตรที่คุณลักษมาไปแสวงหามาจากที่ต่างๆ ล้วนแต่เป็นของดีที่ทำขึ้นอย่างประณีต นี่หอมมากเลยครับแม่ ปลัดร้องอุทานอีกคนหลังหยิบขวดเล็กๆขวดหนึ่งขึ้นดม ขอบใจมากเลยนะราม ฝากขอบคุณแม่เราด้วย ที่จริงไม่น่าต้องลำบากแบบนี้เลย คุณปริญญาบอกชายหนุ่ม ส่วนใจนั้นคิดแล้วว่าจะหาของฝากอะไรไปให้อีกฝ่ายดี รามยิ้มรับคำก่อนก้มลงกระซิบกับปัญญาภา ก็สมแล้วที่เป็นคุณแม่ หญิงสาวเห็นด้วยอย่างยิ่ง ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมรามกับลักษณ์ถึงชอบให้ของขวัญเพื่อนๆ ทานข้าวกันเถอะค่ะ ปันหิวจะแย่แล้ว หลังทานมื้อเย็นเสร็จปรัดก็นั่งเซ็ง พ่อของเขาแย่งพูดกับพี่รามไปคนเดียว เหมือนคุณพ่อจะได้เพื่อนที่รู้ใจมาอีกคนนะครับ พูดกับมารดาและพี่สาวขณะพวกเธอกำลังทานทาร์ตผลไม้กัน สามแม่ลูกยังนั่งที่โต๊ะอาหาร ส่วนคนที่ถูกพูดถึงนั้นนั่งดื่มกันอยู่หน้าทีวี แม่ก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน คุณสิรินว่าแล้วเทน้ำส้มใส่แก้วของตน คุณแม่คะ พี่รามดูเป็นยังไงบ้างคะ ปัญญาภาถามเสียงเบา เท่าที่ดูก็ดีนะ ผมว่าพี่รามกับพ่อนิสัยคล้ายๆกันเลย ปรัดพูดตามที่เขาเห็น ใช่ไหม พี่นึกว่าคิดอยู่คนเดียว แม้บิดาจะพูดเก่งกว่ารามเพราะผ่านประสบการณ์มาเยอะกว่า แต่หากไม่ใช่คนสนิทกันจริงๆ เขาก็ไม่คุยด้วยนาน เรื่องนี้สรุปได้ว่า ปัญญาภาชอบคนที่คล้ายกับพ่อของเธอ แต่หล่อกว่านิดหน่อย หญิงสาวมองคนสองรุ่นคุยกันแล้วยิ้มอารมณ์ดี วันนี้มีความหมายมาก ขอบคุณที่มาเยี่ยมเรานะราม ห้าทุ่มกว่าคุณปริญญาลุกขึ้นพูดกับราม หลังนั่งดื่มกันมาหลายชั่วโมงแล้ว จนปัญญาภากับคนอื่นๆต้องขอตัวขึ้นห้อง ผมก็เหมือนกันครับคุณพ่อ ขอบคุณที่ต้อนรับอย่างดีนะครับ ผู้สูงวัยยิ้มเป็นมิตร ตาเยิ้มแทบจะหลับอยู่แล้ว พักผ่อนตามสบายนะ วันนี้พ่อไม่ไหวแล้ว บอกแล้วก็เดินเซจากไป ปัญญาภาได้ยินเสียงบิดากับรามจึงลงมาดู ช่วยพยุงบิดาให้ถึงห้องแล้วกลับมาหารามอีก พี่รามคะ รามหันมาตามเสียงเรียก เขากำลังเก็บแก้วและขวดเครื่องดื่มไปไว้ในครัว ไปนอนได้แล้วค่ะ พวกเขาเดินขึ้นชั้นบนพร้อมกัน ปัญญาพาไปส่งรามที่หน้าห้องปราด ฝันดีนะคะ ขอบคุณมากนะ วันนี้พี่มีความสุขมาก รามขอบคุณหญิงสาวจากใจจริง ปัญญาภายังยืนที่เดิมรอให้เขาเข้าห้องไปก่อน รามเห็นว่าเธอยังไม่ไปจึงขยับเข้าไปกอด ก้มลงจูบกระหม่อมบางด้วยความถวิลหา ปัญญาภาโอบกอดรามแน่นพร้อมหลับตาลง ผ่านไปสักพักก็เงยหน้ามองกันเขิน บอกฝันดีกันเป็นรอบที่สอง